สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกท่าน ชาวลัคนาราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม สโลแกนของชาวลัคนาราศีธนูคือรวยให้ชิน เงินเดินหน้าพอกพูน ธนูตอนนี้ล้างหน้าบ้านเลยนะคะ ล้างหน้าบ้านให้สะอาดสะอ้าน หลังที่สกปรกรกรุงรัง แล้วก็มีปัญหามากมายนะคะ จัดบ้านฮวงจุ้ยใหม่ มีในลักษณะของความสว่างเข้ามาฉายถึงหน้าประตูหน้าบ้านของชาวลัคนาราศีธนูเลยค่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชคแล้ว ไม่มีเงามาบดบังอะไรแล้วนะคะ จังหวะตอนนี้ธนูหลายหลายคนปลดล็อกชีวิตได้หลายอย่าง มีการเดินหน้าเดินต่อต่อยอดให้กับตัวเองได้แล้ว ไม่จมอยู่กับสิ่งเดิมๆที่ผ่านมาคือประสบการณ์ ที่ชาวลัคนาราศีธนูเจอนะคะ ธนูทิ้งไปเลยค่ะ บทเรียนที่ธนูจำไว้เลยนะคะ ว่าจะไม่กลับมาเป็นแบบเดิมอีกแล้ว ช่วงนี้เลยจากนี้ไปหกเดือนนับนะคะ ช่วงนี้เลยจากนี้ไปหกเดือนธนูพยายามทำอะไรให้ได้ทำไปที่ไหนอะไรยังไงเต็มที่เลยนะคะ ปลายเดือนตุลาถึงเมษาหกเจ็ดนะคะ เพราะว่าระยะเวลาหกเดือน ดาวประจำตัวเข้มแข็งมีชัยไปกว่าครึ่ง หาโอกาสให้ตัวเองขยับขยายหนทางให้ได้มีเงินมีทองเงินล้านเข้ามา ไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีธนูสมหวังนะคะหนึ่งพฤศจิกายน ดาวพุธนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานและเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองด้วยเดินเข้าเรือนวินาศอยู่ลาภะดาวการงานโยกหลังมีคนมา support เรื่องการงาน มาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูชาวธนูนะคะ มีคนให้โอกาสต้องแบมือเลยค่ะ ยื่นรับด้วยความเต็มใจคว้าเลยนะคะ ดาวประจำตัวของธนูคือดาวพฤหัสบดี คือดาวความเชื่อถือ ดาวพฤหัสบดีนี้คือดาวแห่งความเชื่อถือดาวแห่งความศรัทธาที่ถูกต้องในบทเรียนที่เราเรียนรู้มา สามพฤศจิกายนดาวศุกร์เข้าเรือนการเงินได้ตำแหน่งนิดไม่ต้องกลัวถึงนิดก็ได้เยอะ ดาวการงานกลับเยอะมาก อยู่ในเรือนวินาศดาวศุกร์เล็งกราหูเจ้าเรือนพันธุ สัมพันธ์ในเรื่องงานมีเข้ามาตลอด คือแปดกับหกราหูกับศุกร์คู่ลุ่มหลงมัวเมา คือการงานมีสัมพันธ์ต่อเนื่อง แปรเปลี่ยนไปในลักษณะที่ว่ามีลูกค้าเก่าสิ่งเดิมๆที่ธนูเคยทำไม่สำเร็จหลังสามพฤศจิกายนธนูพยายามนะคะ เอาขึ้นมาทำให้สำเร็จช่วงนี้ขาขึ้นมือขึ้น จะสำเร็จธนูรู้สึกว่าตัวเองตอนนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดเลย ปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นทำอะไรคนที่มีปัญหาอย่างธนูไม่ได้เห็นไหมคะ เชื่อมั่นในตัวเองขึ้นมาทันที ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นทำอะไรคนที่มีปัญญาอย่างธนูไม่ได้อย่าพยายามใช้อารมณ์เพราะธนูขุ่นมัวในเรื่องอารมณ์ตัวเองจะทำให้ร้อนขึ้นมาแล้วก็จะเสียงานเสียการนะคะชาวลัคนาราศีธนูสี่พฤศจิกายนดาวเกตเดินเข้ามาอยู่ในเรือนอริตอนนี้นะคะดาวเกตมฤตยูอยู่เรือนอริก็คือสิ่งที่ไม่ดีปัญหาเก่าข้างค้างการเจรจาได้มีการคุยตกลงปรงใจต่างๆเป็นเรื่องที่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า ตอนนี้จบแล้วเดินหน้าต่อเลยนะคะธนูต้องแก้เคล็ดดาวราหูที่อยู่ในเรือนพันธุและก็ดาวเกตที่โยกกันแบบนี้นะคะจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีธนูมีการอยากซ่อมบ้านมีการอยากซ่อมรถการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรีโนเวททำให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูคล่องตัวมากขึ้นเป็นการแก้ไขไปในตัวและแก้เคล็ดไปด้วยจะแก้เคล็ดทำศัลยกรรมก็ได้นะคะทำเลยสิบห้าพฤศจิกายนดาวอังคารเดินเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศเป็นเกษตราธิบดีอังคารมาช่วยธนูเต็มที่เลยนะคะวินาศเป็นเกษตรสำคัญไปอยู่ที่ปุตตาด้วยเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูตอนนี้ลูกน้องบริวารเริ่มดีขึ้นจากที่เมื่อก่อนไม่ได้ดังใจเข้าเข้าออกออกหรือจะพาลูกหาลูกน้องมาแล้วก็ไม่ถูกใจสักทีพอสิบห้าพฤศจิกายนลูกน้องดีขึ้นมาหาได้ดังใจเริ่มดีเดินหน้าเต็มที่เลยค่ะบางคนมีงานพิเศษนะคะเป็นงานทางไกลต้องใช้การเดินทางงานต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนงานประเภทที่แบบด่วนๆลับๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูไม่ต้องกลัวค่ะนับแต่นี้ไปจะดีขึ้นค่ะสิบเจ็ดพฤศจิกายนดาวอาทิตย์เดินเข้าเรือนวินาศอาทิตย์นะคะดวงนี้เป็นดาวสุภะวินาศเป็นเกษตรค่ะไกลไม่พอนะก็ต้องเดินทางด้วยไปต่างประเทศไปไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เคยขอแต่ก็อยากไปเดินทางตอนนี้มีโชคลาภนะคะชาวธนูหลังสิบเจ็ดพฤศจิกายนเข้าไปแล้วให้ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่บางคนที่อาจให้งานพิเศษหรืองานพิเศษลับๆด่วนๆเป็นการประมูลงานการแข่งขันด้วยนะคะธนูเอ่ยปากขอผู้หลักผู้ใหญ่ได้ทันทีเลยค่ะอยากได้อะไรอยากทำอะไรแต่ไม่ต้องออกหน้าออกตาให้คนมันรู้มากนักนะคะคือรู้กันสองคนระหว่างธนูกับผู้หลักผู้ใหญ่ประมาณนั้นเดี๋ยวเพื่อนหมั่นไส้ยี่สิบสี่พฤศจิกายนดาวพุธเดินทับตัวสังเกตไหมคะงานเงินโอกาสมาเรื่องคู่โล่งโปร่งสบายเลยนะคะชาวธนูคำพูดกระทบกระทั่งตอนนี้ไม่มีให้ได้ยินเป็นความเข้าใจกันมากกว่านะคะคนโสดธนูนะคะชาวธนูคนโสดทั้งหลายคิดโสดแล้วรวยค่ะโสดแล้วปังคือท่องไว้เลยส ดรวยสวยโสดสวยรวยปังนะคะชาวธนูท่องไว้เลยค่ะถ้าหากจะไม่อยากมีใครอยู่เป็นโสดโสดก็คือโสดสวยรวยปังธนูหลายคนรักษาชีวิตความโสดเอาไว้ไม่อยากมีคู่มีแล้วเบื่อนะคะกลัวผิดหวัง ดาวพุธดาวการงานทับตัวแบบนี้หลังยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะคะธนูจะมีงานต่อเนื่องยาวๆเลยนะคะชาวลัคนาราศีธนูแม่ขอดีใจด้วยพลิกผันเปลี่ยนอาชีพเลยค่ะดาวพุธสัมพันธ์กับดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนปุตตะเป็นราชาโชคบางคนเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนสายงานเปลี่ยนประเทศไปเลยก็ว่าได้นะคะชาวลัคนาราศีธนูนะคะหัวเราะทีหลังดังกว่าเรื่องการเงินเสาเดินหน้าแล้วรายจ่ายของธนูยังคงเยอะอยู่พฤศจิกายนนะคะกางกระเป๋ารอเลยค่ะเงินจะเข้าไปอยู่ศาสตร์ช้าบ้านเพื่อนจ่ายเรื่อยๆแต่มีเข้ามาหาธนูอย่างแน่นอนนะคะและ ชาวลัคนาราศีธนูสามารถที่จะกับเงินเป็นเก็บเงินเป็นก้อนได้แล้วตอนนี้ขอดีใจด้วยนะจากที่ไม่เคยมีเก็บเงินเป็นก้อนได้ปั๊บออกปุ๊บอะไรอย่างนี้นะคะต่อไปจะเก็บเงินเป็นก้อนได้แล้วคือเก็บเงินได้แล้วอะค่ะชาวลัคนาราศีธนูนะคะหมอขอฝากให้ชาวลัคนาราศีธนูแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาหน่อยนะคะประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ให้ไปถวายจีวรนะคะผ้าไตรจีวร เครื่องสังฆทานนะคะที่วัดนะคะหมออ้อยขอฝากคลิปสิบสองราศีในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับหมออ้อยด้วยนะคะชมได้สามช่องทางวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีสาระน่ารู้คำคมทุกสัปดาห์ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นขอหนึ่งแชร์พร้อมเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงส่วนตัวได้ที่ ไอ ดี punyawat dot oil ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า ห้า หก สาม หก สี่ สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวงฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีธนูทุกคนสุขภาพแข็งแรงคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเงินทองไหลมาเทมาสวัสดีค่ะ